1227 สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีจักขายตนะ มีรูปายตนะ และเห็นรูปนั้นได้ด้วยจักษุนั้นหรือ พระวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีฆานายตนะ มีคันธายตนะ และสูดกลิ่นนั้นได้ด้วยฆานะนั้นหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีจักขายตนะ มีรูปายตนะ และเห็นรูปนั้นได้ด้วยจักษุนั้นหรือ พระวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีชิวหายตนะ มีรสายตนะ และลิ้มรสนั้นได้ด้วยชิวหานั้นหรือ ละถึง ในรูปธาตุนั้น มีกายายตนะ มีโผฏฐัพพายตนะ และถูกต้องโผฏฐัพพะนั้นได้ด้วยกายนั้นหรือ พระวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น 1228 สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีโสตายตนะ มีสัททายตนะ ละถึง ในรูปธาตุนั้น มีมนายตนะ มีธัมมายตนะ และรู้แจ้งธรรมนั้นได้ด้วยมโนนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีฆานายตนะ มีคันธายตนะ และสูดกลิ่นนั้นได้ด้วยฆานะนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีมนายตนะ มีธัมมายตนะ และรู้แจ้งธรรมนั้นได้ด้วยมโนนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ในรูปธาตุนั้น มีชิวหายตนะ มีรสายตนะ ละถึง ในรูปธาตุนั้น มีกายายตนะ มีโผฏฐัพพายตนะ และถูกต้องโผฏฐัพพะนั้นได้ด้วยกายนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น